สวัสดีปีใหม่ครับ ปี สองพันหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เขื่อน Rajjaprabha ได้บริหารจัดการน้ำผลิตไฟฟ้า และที่สำคัญเราได้ร่วมกับชุมชนผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อต่อสู้โควิดกับชาวสุราษฎร์ธานีตลอดมา ปี สองพันหกสิบห้า ผมกราบอาราธนาขอพรคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ชาวสุราษฎร์ธานีเคารพนับถือโปรดดลบันดาลให้พี่น้องทุกท่าน มีความสุขกายสุขใจ ร่ำรวย ปราศจากโรคโควิด การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขื่อน Rajjaprabha เป็นของพี่น้องทุกคนครับ
สวัสดีวันปีใหม่เธอ